สวัสดีค่ะ แม่น้องข้าวปั้นเนาะจ้ะ มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูต่างแดนจ้ะ นานแล้วเนาะบ่ได้ลงอันคลิปเฮ็ดแนวกินแบบมั่วๆอีกเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดซะ กะมีหยังกะใส่สูตรคือเก่าจ้ะ เฮาก็มีน้ำยำเนาะ สิเฮ็ดไอ้ยำปลาหมึก ยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกจ้ะ อันนี้ปลาหมึกเนาะ ลวกไว้แล้วจ้ะ เฮ็ดแบบสูตรเร่งด่วนจ้ะ หอม อันนี้ผักหอม อันผักชีเนาะ ผักหอมบ้านปุ๊กฮ้องผักหอมป้อมเนาะ ที่ปุ๊กปลูกเด้อจ้ะ นี่ ได้กินมันแล้วจ้ะ <laughs> มันใหญ่แล้ว แล้วก็ไอ้หอมใหญ่จ้ะ มีหอมเท่านี้ ใส่เท่านี้จ้ะ อันนี้น้ำยำจ้ะ น้ำยำตำเอง ตำเองแซ่บเองจ้ะ อันนี้ก็คือใส่เลยจ้ะ สูตรเฮา น้ำยำเฮาตำไว้แล้ว เฮาก็ใส่มันเลย อันนี้หั่นหมูรวนไว้จ้ะ สิใส่ไปนำ สูตรปุ๊กก็คือน้ำยำเฮาปุ๊กปรุงไว้เลยเด้อจ้ะ ปุ๊กก็สิใส่ทุกอย่างรวมกันเลย นี่ล่ะ หอมจะสิใส่ทีหลังเนาะจ้ะ อันนี้ใส่หอมใหญ่ก่อน สูตรปุ๊กบ่มีสูตรเด้อจ้ะ คืออยากใส่หยังก็ใส่จ้ะ เฮ็ดอาหารง่ายๆ สไตล์กินเอง น้ำยำราดเลยจ้ะ อาหารง่ายๆ สไตล์กินเองเด้อจ้ะเด้อ ใส่พริกนำหน่อยนึง อาหารง่ายๆ สไตล์ทำกินเองเนาะจ้ะเนาะ ปรุงเอา แซ่บไผแซ่บมัน คือเก่าจ้ะ เอาสีสันเนาะจ้ะ แล้วก็สิใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นก็หลายๆ วุ้นเส้นลวกไว้แล้วจ้ะ มาขยำมัน อันปุ๊กเฮ็ดกับข้าวปุ๊กต้องเตรียมไว้เด้อจ้ะ เพราะว่าเฮามีลูกเนาะ เฮามีลูกน้อยเนาะ เฮาต้องอันฟ้าวเฮ็ดจ้ะ นี่ล่ะ มะเขือเทศก็หั่นใส่สดๆเลยจ้ะ ง่ายๆ แนวลืม นี่ล่ะ เฮาเฮ็ดแนวกิน เฮามีหยังเฮาก็ใส่จ้ะ อยู่ต่างแดน เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็ซิมเบิ่งจ้ะ บัดนี้ว่ารสชาติเฮาอยากเพิ่มหยังบ่ แล้วจั่งใส่หอม แล้วก็จั่งจัดจานเนาะจ้ะเนาะ เด้อจ้ะ อันนี้หอมปลูกเอง <laughs> ภูมิใจ อยากกินตอนใดก็เด็ดเอาเลยจ้ะ มีส่ำนี้เฮาก็ใส่ส่ำนี้จ้ะ ทยอยกินมัน มาเด้อ มากินยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกจ้ะ ไปช็อปมื้อหั้นได้ปลาหมึกมาแพ็คหนึ่ง ก็เลยแช่แข็งไว้ ได้มาก็แช่แข็งเลย ก็ไม่ใบยำจ้ะ อยากกินยำปลาหมึกนานแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ผักอันหยังก็ผักกาดหิน <laughs> เขาฮ้องว่าหยังเนาะ ผักกาดที่ปุ๊กหว่านหนาๆ นะจ๊ะ ปุ๊กอันแบ่งกินนำจ้ะ นี่เด้ ก็สิใส่มันเลย เรากินอาหาร เฮาบ่สนใจหน้าตา เราเอาที่รสชาติ ถูกใจ นี่ละจ้ะ อันนี้ก็หอม นี่ละจ้ะ เสร็จแล้ว ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นใส่อันปลาหมึกเนาะจ้ะ ก็สิใส่หอมเจียวนำหน่อยหนึ่ง ปุ๊กบ่มีถั่วเด้อจ้ะ บ้านบ่เคยกินถั่ว ก็ใส่หอมเจียวไป เฮ็ดง่ายบ่เนาะ <laughs> ง่ายเกินไปบ่ นี่ละจ้ะ เสร็จแล้ว ผักปลูกเอง ผักปลูกเองนี่ละจ้ะ มาเด้อ มากินนำกันจ้ะ เสร็จแล้วจ้า หน้าตายำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกจ้ะ อันผักกาดที่ปุ๊กปลูกหว่านเนาะ มันเกิดหนาคักหลาย ปุ๊กก็ถอนมากินเลย นี่ผักกาดไอ้ ถ้าเว้าภาษาบ้านเฮาผักกาดหินเนาะ ตั้งเองดอกว่า นี่แหละจ้ะ มักจัดจ้านแบบใดก็จัดการเลยจ้ะ ปุ๊กก็เฮ็ดง่ายๆ เนาะ อาหารง่ายๆ สไตล์แม่ลูกอ่อนเนาะ สไตล์ต่างแดนเนาะจ้ะ มีหยังก็ใส่ นี่แหละจ้ะ อาจจะบ่คืออยู่ในร้านอาหารที่เขาเจ้าเฮ็ดรสชาติไอ้สีสันจัดจ้านเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาอยู่ต่างแดนเนาะ เฮาสิเฮ็ดคืออยู่เมืองไทย มันก็เฮ็ดน่ะเฮ็ดได้ แต่ว่าเพื่อสิหาอันวัตถุดิบครบนะ โอ้ บ่ได้กินจ้ะ นี่แหละจ้ะหน้าตา มาเด้อ มากินนำกัน ยำวุ้นเส้นต่างแดนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า